พักก่อน
ถึงยังลูก ถึงหรือยัง
เรืออยากก่อนนะ
ฮะ โอ้ ไม่ไหวจริงๆ
ไม่ไหว
ไม่ไหวเหรอ
กันเลย
เป็นยังไง เป็นยังไงนะ เหนื่อยมากเลยเหรอ
ปวดขา
ปวดขาด้วยนั่นไหนบอกว่าเก่งยังไม่ถึงเลย
ไปพักก่อน
เหนื่อยมาก
ขึ้นไปพักก่อนเถอะ มาขึ้นไปพัก
โอ้ย ไม่ถึงสักที
เย
ยังสอ้ง หนึ่งสองสาม สามขั้น สามพัก ฮู้ย
แม่แม่แม่
ฮู้ย เป็นยังไง เหนื่อยไหม
หนูถึงก่อนแม่ตกยังเนี่ย
เหนื่อยไหมลูก
พักก่อนดีกว่า พักก่อนตรงนี้เนี่ย
ดูมองลงข้างล่างค่ะลูก
วัดจอน
ว้าวกาฬสินธุ์เหรอ
ไม่ใช่แล้ว
หรือที่ไหนอ่ะ ตรงนี้ที่ไหน
ขอนแก่น
ขอนแก่นที่ไหนกาฬสินธุ์สมเด็จเหรอกาฬสินธุ์ ว้าวว้าวว้าว
แม่ที่อ้ออยู่ไหน
ข้างล่างหมดแล้ว